สำหรับการแยกส่วนประกอบนั้นไม่ได้ทำเฉพาะกับวัตถุหรือสิ่งของต่างๆเท่านั้นนะคะแต่ยังสามารถทำได้กับกระบวนการและขั้นตอนวิธีด้วยซึ่งมนุษย์ได้ใช้ทักษะนี้ตลอดเวลาจนแทบไม่ได้สังเกตเช่นการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนอาจจะแบ่งขั้นตอนการเดินทางด้วยรถประจำทางเป็น3ขั้นตอนดังนี้ 1. เดินทางออกจากบ้านไปยังรถประจำทาง 2. เดินทางด้วยรถประจำทางจนถึงบริเวณโรงเรียน 3. เดินทางลงจากรถประจำทางไปยังโรงเรียนในแต่ละขั้นตอนย่อยก็อาจจะแบ่งแยกเป็นขั้นตอนละเอียดลงไปอีกเช่นขั้นตอน2ขั้นตอนแรก2ขั้นตอน2ขั้นตอนแรกเนี่ย เช่นเดินทางออกจากบ้านไปยังรถประจำทางก็จะมี 1.1 เดินทางจากห้องพักไปยังประตูบ้าน 1.2 เปิดประตูบ้าน 1.3 เดินออกนอกรั้วบ้าน 1.4 เดินไปยังป้ายรถประจำทาง 1.5 รอรถประจำทาง 1.6 เมื่อรถประจำทางสายที่ต้องการมาถึงให้โบกและขึ้นรถประจำทาง 2. เดินทางด้วยรถประจำทางจนถึงบริเวณโรงเรียนก็จะแยกย่อยได้อีกก็คือ 2.1 หาที่นั่งหรือหาตำแหน่งยืน 2.2 ชำระค่าโดยสาร 2.3 อยู่ในรถประจำทางจนกระทั่งถึงบริเวณโรงเรียนแล้วลงจากรถนะคะในบางครั้งสามารถแบ่งย่อยได้อีกนะคะให้เห็นรายละเอียดได้อีกเช่นขั้นตอนที่ 2.1 หาที่นั่งหรือหาตำแหน่งยืนนะคะก็ย่อยได้มาอีกว่า 2.1.1 มองหาที่นั่งว่าง 2.1.2 ถ้ามีที่นั่งว่างให้เดินไปนั่ง 2.1.3 ถ้าไม่มีให้หาตำแหน่งยืนที่ปลอดภัยและอย่าลืมหาที่จับให้มั่นคง ในการแบ่งขั้นตอนเป็นขั้นตอนย่อยๆและการพิจารณาลงในรายละเอียดนั้น สามารถเลือกระดับความละเอียดได้ตามความเหมาะสมนะคะ ต่อไปเป็นงานของนักเรียนกิจกรรมที่ 1.4 เรื่องชีวิตประจำวันกับการแยกส่วนประกอบนะคะ ให้นักเรียนพิจารณากิจกรรมต่อไปนี้แล้วอธิบายขั้นตอนโดยใช้วิธีคิดแบบแยกส่วนประกอบนะคะ ข้อที่ 1 การทำข้อสอบแบบเลือกตอบ ข้อที่ 2 การรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน ข้อที่ 3 การวางแผนไปทัศนศึกษา ข้อที่ 4 การขายสินค้าออนไลน์ข้อที่ 5 การเตรียมเสื้อกีฬาสี ในชั่วโมงถัดไปนักเรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการหารูปแบบ และการคิดเชิงนามธรรม abstraction